The Butterfly Effect หนังเริ่มต้นในปี 1980 ที่อีวาน เด็กชายคนหนึ่งที่มีความทรงจำที่ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในชีวิตวัยเด็ก เขาเป็นเด็กที่ประสบกับเหตุการณ์แปลกประหลาด และถูกบีบบังคับให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต ตั้งแต่ช่วงเวลาที่เขายังเป็นเด็ก เขาเริ่มมีปัญหาในการจดจำเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิต ในช่วงวัยเด็ก อีวานได้สัมผัสกับการสูญเสียพ่อและแม่ที่มีปัญหาครอบครัวหนัก เขายังได้เผชิญกับการทรมานจากกลุ่มเพื่อนที่โรงเรียน โดยที่เหตุการณ์เหล่านี้ยังคงฝังลึกอยู่ในความทรงจำของเขา เขาพยายามหนีจากความเจ็บปวดด้วยการเขียนบันทึก โดยเขาจดบันทึกเหตุการณ์ทุกครั้งที่เขาสามารถจดจำได้ เมื่ออีวานโตขึ้นมาในวัยหนุ่ม เขาได้ค้นพบตัวเองว่ามีพลังพิเศษที่สามารถย้อนเวลาไปด้วย การอ่านบันทึกที่เขาเขียนในช่วงวัยเด็ก เมื่อเขาอ่านบันทึกเขาสามารถย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลานั้น และเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งทำให้เขามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอดีตที่เขาไม่พอใจ อีวานใช้พลังพิเศษของเขาในการย้อนเวลากลับไปในอดีต เพื่อเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อแก้ไขความผิดพลาดในชีวิต และช่วยให้เพื่อนๆและคนที่เขารักมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม เช่น การช่วยเคลลี่ เพื่อนสาวที่เขารักจากการถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย เมื่ออีวานได้เปลี่ยนแปลงอดีต เขาพบว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนั้